สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัลได้แก่ 89424 ค่ะ และเลขเด่นของเรา 1 กับ 2 ในวันนี้เลข 2 มาทำงานข้างล่างนะคะ ส่วนจับคู่นั้นไม่มีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคำนวณกันต่อ หลักร้อยได้แก่เลข 8 หลักหน่วยบนได้แก่เลข 4 และบวกด้วยเลข 9 ตามสูตร 8 บวก 4 บวก 9 ได้ 21 นะคะ เราจะนำเลข 1 ตัวสุดท้ายมาตั้งเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 นับเพิ่มอีก 1 แต้มก็คือเลข 2 ค่ะ ในวันนี้เราจะได้เลข 1 และเลข 2 เอาไปใช้งานกันค่ะ ส่วนแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้นั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คือเลข 1